せーの。เด็กหญิง นิยาย
อย่าเพิ่งกดข้าม แวะกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ กดนะคะ กดหรือยัง กดให้หน่อยนะ
บุปผาซ่อนพิษ บทที่สามสิบสี่ แผลเจ้าจางไปมากแล้ว ชายหนุ่มเอียงคอมองนางแล้วทักขึ้น ต้องขอบคุณยาดีของใต้เท้าเสี่ยวเมาข้าน้อยทาไม่กี่ครั้ง รอยก็จางจนแทบมองไม่เห็นแล้ว นางกลืนขนมแล้วเอ่ยชื่นชมเขา ชายหนุ่มยิ้มรับ หยิบขนมขึ้นมาบิชิมบ้าง ช่วงนี้ตอนกลางวันเจ้าทำอันใด อยู่ที่นี่เบื่อหน่ายหรือไม่ หากพูดว่าไม่เบื่อคงโกหกใต้เท้าแล้ว หญิงสาวกล่าวเสียงซื่อ แต่นับว่ามีหลายสิ่งให้ทำ คลายความเบื่อหน่ายอยู่เช่นกัน ที่ศาลาสิบทิศ มีทั้งคณะกายกรรม คณะงิ้ว หมุนเวียนมาแสดง ข้าน้อยเองก็ได้รับเทียบไปชมอยู่หลายคราว ชมงิ้วก็เจอเหล่าสตรีสกุลอื่น เจ้าเคยบอกว่าไม่ชอบงานเช่นนั้นมิใช่หรือ ไม่ชอบจริงเจ้าค่ะ แต่เลี่ยงได้หรือไม่นั้นเป็นอีกเรื่อง นางกล่าวเรียบเรื่อย ข้าน้อยไม่อาจปฏิเสธทุกเทียบเชิญได้ ดังนั้นต่อให้อึดอัดใจเพียงใด อย่างไรก็ต้องไปร่วมตามมารยาทบ้าง นางว่าฮ่องเต้อู่เหอตี้พยักพระพักอย่างพอพระทัย สตรีตรงหน้านับว่ายังมีหัวคิด แม้ท่าทางมีความขบถอยู่บ้าง แต่เมื่อต้องรักษากิริยามารยาทก็รู้จักสิ่งถูกควร แล้วอย่างอื่นเล่า หากไม่รับเทียบเชิญเหล่านั้น เจ้าทำสิ่งใด ข้าหรือ อืม ข้าน้อยก็หัดคัดอักษรกับฝึกร่ายรำกระมัง เจ้าร่ายรำเป็นด้วย เขาหันไปมองนาง เพียงฝึกหัดฆ่าเวลาเท่านั้น เดิมทีข้าน้อยไม่ถนัดศาสตร์ศิลป์ของสตรีสักอย่าง จึงคิดว่าตนควรจะรู้วิชาติดตัวไว้บ้าง เช่นนั้นใหญ่ไม่ฝึกวิชาเย็บปักถักร้อย เพื่อเตรียมออกเรือนเล่า ข้าน้อยถนัดของพรรณนั้นเสียที่ไหน นางเบะปาก อีกอย่างบ่าวรับใช้ก็มีอยู่ ทำไมข้าน้อยต้องตรากตรำต้องรู้เข็มเพื่อเย็บปักด้วย ใช้พวกนางทำเสียก็สิ้นเรื่อง คำสอนสตรีไม่ใช่ว่าต้องมีกิริยางดงาม มีฝีมือดูแลบ้านเรือน รู้จักเย็บปัก อ่อนโยนต่อบุตรธิดาหรือ และสตรีในต้าถงก็ยังนิยมรักษามือด้วยเจ้าค่ะ หญิงสาวกางมือให้เขาดู ยิ่งสตรีชั้นสูงก็ยิ่งรักษามือรักษาเล็บให้ยาว เพื่อให้เห็นว่าตนมีอำนาจวาสนา บ่าวไพร่ลายล้อม ไม่ต้องหยิบจับงานหนัก เป็นเช่นนี้จึงจะไม่ขายหน้า ซึ่งค่านิยมนี้กับคำสอนที่ท่านว่าช่างขัดแย้งกันเสียจริง นางกล่าวอย่างเหนื่อยหน่าย อยากให้สตรีรู้จักดูแลบ้านเรือน เย็บปักถักร้อย แต่หากมือไม่งามก็จะกลายเป็นไม่สมฐานะ เสียศักดิ์ศรี ช่างทำให้คนวางตัวลำบากยิ่งนัก เจ้านี่ช่างมีเรื่องให้คิดมากเสียจริง ในฐานะบุรุษฮองเตอู่เหอตี้มักไม่ใส่ใจประเด็นของสตรีเช่นนี้ แต่เมื่อมาคิดดูแล้วก็นับว่าจริงอย่างที่นางว่า คำสอนเก่าก่อนคาดหวังให้สตรีเก่งงานบ้านงานเรือน แต่ค่านิยมของสตรีในถงเยี่ยนกลับยิ่งต้องรักษาเนื้อรักษาตัวให้ผุดผาด ผิวไม่อาจปล่อยให้ด้าน เพื่อแสดงฐานะอำนาจ เช่นนี้แล้วจัดว่าขัดแย้งกันอยู่ในที เช่นนั้น เหตุใดเจ้าจึงสนใจฝึกร่ายรำเล่า ข้าเคยได้ยินว่าสตรีจะระบำให้ชำนาญได้นั้น ต้องฝึกดัดตนและใช้ความอดทนสูงยิ่ง ครั้งคราวอย่างเจ้าอดทนทำเรื่องเช่นนั้นได้หรือ ใต้เท้าเสี่ยวเมาท่านดูถูกข้าเกินไปแล้ว ข้านี่แหละสตรีที่เต้นระบำได้งดงามที่สุดในใต้ล่า นางตบอกตัวเองปุปุ แล้วกล่าวยกย่องตัวเองอย่างเกินจริง อู่เหอตี้มองท่าทางนางแล้วส่ายหน้าระอาใจ เฮ้อ ส่วนเรื่องที่ว่าเหตุใดข้าฝึกระบำ เพราะในอดีตมารดาข้าชมชอบการร่ายรำยิ่งนัก แต่ตั้งแต่แต่งเข้าจวน นางก็ไม่อาจฝึกฝนได้อีก จนกระทั่งตายไป ตัวข้าเมื่อเลือกว่าควรฝึกฝนสิ่งใด จึงอยากจะเลียนแบบมารดาเมื่อครั้งยังสาว นับว่าเป็นการระลึกถึงนางในทางหนึ่ง เจ้าระบำชุดใดเป็นบ้าง ไหนลองระบำให้ข้าดูสิ เขาเอ่ยขึ้น หญิงสาวแยกเขี้ยวหันไปมองเขาด้วยสายตาย่อ ใต้เท้าเสี่ยวเมาระบำของข้านั้นมิใช่ว่าจะหาชมได้ตามข้างทางเช่นนี้ ข้าเพียรฝึกซ้อมแทบตาย ใช่เพื่อเอาแสดงให้สหายยามวิกาลเช่นท่านชมเสียที่ไหนกัน หึม หากข้าชมไม่ได้ แล้วเจ้าจะให้ใครชม คนในเมืองอย่างไรเล่า นางเผยยิ้มหวาน ข้าอยากร่ายรำให้ผู้คนได้เห็น ข้าอยากสวมชุดที่งดงามที่สุด แสดงกับวงดนตรีที่ดีที่สุด งานที่ดีที่สุด ในวันที่อากาศดีที่สุด ท้องฟ้าเปิด มารดาข้าที่อยู่บนสวรรค์มองลงมา แล้วจะได้ภูมิใจ เช่นนั้นข้าคงไม่ได้ชมสินะ ฮ่าฮ่าฮ่าข้าพูดเล่นหรอกเจ้าค่ะ งานที่ดีที่สุดอะไรนั่น ไม่ต้องพูดถึง แค่ชุดสำหรับร่ายรำสักชุด ข้ายังไม่มีเลยเจ้าค่ะ ชีวิตนี้คิดว่าคงได้แต่ฝึกซ้อม เป็นความรู้ประดับกายไว้ ชาตินี้คงไม่อาจเอาไปอวดผู้ใดได้ เพียงแค่เสื้อผ้าจะยากแค่ไหนกัน เขาเคาะนิ้วบนโต๊ะเบาๆ แลกกันหรือไม่ ข้าจะให้ชุดที่เจ้าต้องการ แล้วเจ้าก็ร่ายรำให้ข้าดู ใต้เท้าเสี่ยวเมาช่างมีน้ำใจนัก แต่ชุดร่ายรำที่ข้าอยากได้นั้น ไม่ใช่ของที่หาได้โดยทั่วไป ผ้าที่ทำนั้นมีราคาสูง ทั้งยังหายาก ข้าน้อยไม่อาจหาญ รบกวนใต้เท้าหรอกเจ้าค่ะ นางยิ้มคืนเอ่ยบอกเขาท่าทางเกรงใจยิ่ง เสื้อผ้าก็คือเสื้อ ลองบอกมาสิว่าเจ้าอยากได้ผ้าชนิดไหน หากมีอยู่ในต้าถงนี่ย่อมไม่ยากที่จะหามาให้เจ้าแน่ แต่ว่า ใบหน้าหวานล้ำกัดริมฝีปากที่กำลังจะเอ่ยคาด เมื่อถูกสายตาของคนตรงข้ามกดดัน ว่ามาสิ เป็นผ้ามัดย้อมสีแดงสดเจ้าค่ะ ปักดิ้นสีเงินกับทองทั้งผืน ทั้งยังพิมพ์ลายมัจฉาสวรรค์ ชุดแบบนี้ใช้สำหรับแสดงในการบวงสรวง เป็นผ้าที่ราคาแพงมาก เพราะผลิตออกมาได้ยาก ทั้งยังเป็นชุดที่ทำขึ้นเลียนแบบฉลองพระองค์ของฮองเฮา แต่เปลี่ยนจากลายพิมพ์มังกรและหงส์เป็นมัจฉาสวรรค์ สตรีที่จะสวมชุดชนิดนี้ได้ นางจะต้องเป็นตัวแทนการร่ายรำในงานบวงสรวงฟ้าดิน อืม ข้ารู้แล้ว หลิวเจ้าเว่ยหดคอ นึกกลัวว่าเขาจะคิดว่านางฝักใฝ่ตำแหน่งฮองเฮา เพราะตีความหมายผิดจากชุดที่นางต้องการ ทั้งที่จริงแล้ว ความหมายของนางตรงตัวยิ่งนัก นางต้องการชุดนั้น และต้องการร่ายรำต่อหน้าคนทั้งถงเยี่ยน เงียบไปอึดใจหนึ่ง จนหลิวเจ้าเว่ยรู้สึกหวั่นใจ อีกฝ่ายก็ตรัสขึ้น พรุ่งนี้ข้าจะเอามาให้ จะ เจ้าค่ะ งิ้วบนเวทีกำลังออกท่าร้องรำสุดฝีมือ หลิวเจ้าเว่ยนั่งเคียงกับฉินฟ่านฟ่าน ในวันนี้เห็นว่าฉินซื่อดีขึ้นมากแล้ว จึงพานางออกมารับลมที่อุทยานบ้าง นางคอยปรนนิบัติน้าสะใภ้ที่เพิ่งหายป่วยเป็นอย่างดี หญิงสาวคอยดูแลเฉินซื่ออยู่ตลอด ส่วนงิ้วบนเวทีนั้น นางสนใจบ้างไม่สนใจบ้าง จนกระทั่งเฉินซื่อปิดปากหาว ดูข้าสิ นิดหน่อยก็ง่วงเสียแล้ว ฉินฟ่านฟ่านกล่าวล้อตัวเอง ครันใหญ่เพียงนี้ ท่านง่วงบ่อยก็เป็นปกติแล้วเจ้าค่ะ เจ้าเว่ยยิ้มกว้างประคองอีกฝ่ายให้นั่งตัวตรงขึ้น ข้าจะกลับเรือนแล้วล่ะ เช่นนั้นหลานกลับด้วยนะเจ้าคะ ฉินซื่อโบกพัดในมือทันที ไม่ต้อง สาวๆอย่างเจ้าอยู่ร้องเล่นกับคนอื่นๆเสียบ้างเถอะ อย่ารีบกลับไปอุดอู้ในเรือนเลย นางประคองท้องแล้วลุกขึ้นยืน เดี๋ยวข้าให้แม่พวกนี้พากลับ เจ้าไม่ต้องห่วง เจ้าเว่ยเห็นว่าขานไม่ได้ จึงมองฉินซื่อถูกบ่าวล้อมหน้าหลัง ประคองแขนออกไปอย่างจำยอม นางยกชาขึ้นจิบคราวหนึ่ง ก็หันกลับไปมองส่งน้าสะใภ้ที่คนทั้งกลุ่มเดินกันอย่างเชื่องช้าระมัดระวัง แต่สิ่งที่ได้เห็นกลับเป็นใบหน้าของหลิวเจ้าอี้ น้องสาวต่างมารดาของนาง เดินสวนกับกลุ่มของฉินฟ่านฟ่านเข้ามาในอุทยาน ดูจากหน้าตาและการแต่งกายแล้ว คงหายป่วยตามที่คนสกุลหลิวประกาศเอาไว้สนิททีเดียว หญิงสาวยกพัดขึ้นปิดริมฝีปากที่กดต่ำอย่างเย้ยหยัน แค่เห็นหน้าหลิวเจ้าอี้ ความสะใจก็ลามลุกจนไม่อาจกลั้น น้องสาวคารวะพี่ใหญ่ พอเดินเข้ามา เห็นว่าในหมู่ผู้คนมีหลิวเจ้าเว่ยอยู่ หลิวเจ้าอี้ก็กัดฟันค้อมกายคำนับอีกฝ่าย เพื่อรักษามารยาท อืม เจ้าเว่ยตามองแต่งิ้วบนเวที ไม่ได้เหลือบแลดูนางแม้แต่น้อย เจ้าอี้เห็นท่าทางเมินเฉยของพี่สาวแล้ว ให้รังเกียจยิ่ง นางกำผ้าเช็ดหน้า แล้วพยายามยืดอกเดินตรงไปยังที่นั่งว่าง หลิวเจ้าเว่ยนั่งมองนักแสดงงิ้วอยู่เงียบๆ ในหูแว่วได้ยินเสียงน้องสาวกำลังพูดคุยถามไถ่กับสตรีเรือนอื่นไม่หยุดปาก นานทีเดียวจนงิ้วเปลี่ยนองค์การแสดงต้องพักไว้ เจ้าเว่ยก็ได้ยินเสียงใสราวกับน้ำค้างของหลิวเจ้าอี้กล่าวขึ้น พี่สาว ข้อเท้าของท่านหายดีแล้วกระมัง หลิวเจ้าอี้จีบปากจีบคอถามนาง เจ้าเว่ยเผยยิ้มละมุน พลางยกชาขึ้นจีบ และคั่นด้วยการนั่งหายใจทิ้งอีกครู่หนึ่ง กว่าจะเลื่อนสายตาไปมองหลิวเจ้าอี้ ที่พยายามอดทนข่มอารมณ์เฝ้ารอนาง ดีขึ้นมากแล้ว เจ้าเว่ยตอบแค่นั้น ดียิ่ง หลิวเจ้าอี้ขย้ำผ้าเช็ดหน้าแรงขึ้น อีกมือขยับขึ้นแตะปิ่นบนหัว กล่าวด้วยท่าทางเอียงอายเกรงใจ เช่นนั้น วันนี้พวกเราจะได้มีโอกาสเห็นพี่ใหญ่แสดงความสามารถบ้างหรือไม่ คราวก่อนงานชมบุปผา ข้าเสียดายนักที่ไม่ได้เห็นท่านแสดง ตาโตของหลิวเจ้าเว่ยกวาดมองคนพูดขึ้นลง อย่างไม่ปิดบัง นางเอนกายพิงพนักมองหลิวเจ้าอี้ ที่พยายามหาเรื่องนางอีกรอบ แล้วยิ้มหวาน แต่วาจากลับแปลเปลี่ยนเป็นมีดปลายแหลม น้องรอง ชั่วชีวิตในจวน เจ้าไม่เคยสนใจข้า เรือนของข้าเจ้ายังไม่เคยแวะไปเหยียบ ไม่เคยใส่ใจว่าข้าถนัดศาสตร์ศิลป์ด้านใด อีกอย่างอยู่จวนร่วมกันกว่าค่อนชีวิต ไม่เคยเห็นเจ้าเดือดร้อนใจ อยากเห็นข้าแสดงสิ่งใดสักครั้ง ยายพอมาอยู่พระตำหนักฤดูร้อนแล้ว เจ้าถึงขยันยุข้าถึงเพียงนี้เล่า เจ้าเว่ยกล่าวเถนตรงยิ่งนัก เหล่าสตรีเรือนอื่นที่นั่งล้อมอยู่ พากันอ้าปากค้าง ดูก็รู้ว่าพี่น้องสกุลหลิวไม่ถูกกัน แต่ไม่คิดว่าหลิวเจ้าเว่ยจะประกาศออกมาชัดเจน โดยไม่นึกกลัวสายตาผู้อื่น หลิวเจ้าอี้คิดใช้มารยาทของชนชั้นสูง บีบหลิวเจ้าเว่ยให้ขายหน้า แต่กลับเป็นหลิวเจ้าเว่ยที่เปิดเผยความคิดอีกฝ่าย จนกระจุยไม่เหลือชิ้นดี อยู่ในจวนไม่เคยญาติดี ไม่เคยใส่ใจ แต่พอมาอยู่ร่วมกับผู้อื่น กลับพยายามผลักนางครั้งแล้วครั้งเล่าเช่นนี้ จะนับว่าเจตนาดีได้หรือ หลิวเจ้าอี้หน้าแข็งทื่อไปทันทีที่ฟังคำเจ้าเว่ยจบ หากเป็นปกติ หลิวเจ้าเว่ยแม้จะไม่เห็นนางในสายตา แต่ก็ยังรู้จักรักษาบรรยากาศ ย่อมไม่มีทางเอ่ยปากเช่นนี้ ทำเพียงแต่เงียบไป เห็นได้ชัดว่าหลิวเจ้าเว่ยตรงหน้านางนี้ พร้อมจะใช้ลิ้นทำลายนาง ทั้งไม่เห็นแก่หน้าวงศกุลแม้แต่น้อย หญิงสาวที่หน้าทนุถนอมดังดอกไม้แรกฝน ปลายสายตาไปมองสตรีรอบข้าง ที่กำลังหันไปซุบซิบกัน แล้วก็ยิ่งร้อนรนในอก นางเชิดปลายคาง ทำท่าจะเอ่ยแก้ต่าง แต่หลิวเจ้าเว่ยกลับชิงพูดขึ้นก่อน ดูท่าสองปีที่ไม่ได้อยู่ในจวน เจ้าจะคิดถึงพี่ใหญ่อย่างข้ามากจริงๆ แต่วันนี้อากาศร้อนอบอ้าว แค่นั่งเฉยๆยังร้อนจนเหงื่อท่วมตัวไปหมด คงต้องปฏิเสธเจ้าแล้วจริงๆ ตัวข้าเจออากาศร้อนๆเช่นนี้แล้ว จิตใจไม่แจ่มใสพอจะแสดงอะไรเอาใจเจ้าหรอก หลิวเจ้าเว่ยหาได้กลัวคนครหา สตรีที่รายล้อมอยู่มาจากสกุลชั้นสูง แต่ส่วนใหญ่เป็นเด็กสาวรุ่นราวคราวเดียวกัน ต่อให้เล่าความต่อก็มักจะอยู่ในวงแคบๆ หรือหากมีใครคิดจะเอาไปขยาย นางก็ไม่เกี่ยงงอน อีกอย่างแต่ไหนแต่ไรก็มีคำพูดที่ว่า แม่เลี้ยงไม่ต่างจากเสือ แม่เลี้ยงกับลูกเลี้ยงบ้านใดก็ตาม น้อยนักที่จะเข้ากันได้ หากมองตามจริงแล้ว คนย่อมเข้าใจว่าเหตุใดนางกับหลิวเจ้าอี้ถึงได้ห่างเหินกัน ซึ่งประกาศออกไปเลยเสียยังดีกว่า วันหน้าผู้อื่นจะได้ระมัดระวัง ไม่พานางผูกโยงไปกับนางน้องแพทย์สยาผู้นี้ หลิวเจ้าอี้แซงทำสีหน้าสลด น้องสาวเพียงอยากเห็นเท่านั้น เราสองพี่น้องไม่ได้พบหน้ากันนาน ทั้งพักกันคนละเรือน ทำให้ไม่มีโอกาสพูดคุย นานครั้งได้พูดจา ข้าจึงอยากเห็นว่าโฉมสครานอย่างท่านพัฒนาฝีมือไปถึงไหนแล้ว เจ้านี่ทำตัวราวกับเป็นอาจารย์ของข้า เจ้าเว่ยยกชาขึ้นจิบ แล้วหัวเราะเบาๆ พบหน้าก็คิดจะทดสอบฝีมือ ทั้งที่หาใช่หน้าที่เจ้าไม่ อีกอย่างว่ากันตามตรงแล้ว สตรีที่ตามเสด็จมาที่นี่ ล้วนมาเพื่อพักผ่อน หาได้มาเพื่อรับใช้เอาใจใคร หรืออย่างน้อย คนที่มีสิทธิ์สั่งก็ควรมีอาวุโสกว่า แต่เจ้าแทนที่จะเสนอตัวออกไปแสดงเพื่อปรนนิบัติเอาใจข้าที่เป็นพี่สาว กลับมาพูดจาสั่งข้าครั้งแล้วครั้งเล่า ให้ทำนั่นทำนี่ ไม่คิดว่าตนเองน่ารำคาญหรือ ท่าน หลิวเจ้าอี้เบิกตาโพรง ไม่คิดว่าหลิวเจ้าเว่ยจะกล้าด่ากราดนาง ต่อหน้าทานกำนัน ไม่ไว้หน้าสกุลหลิวเช่นนี้ สาวรุ่นที่รายล้อมอยู่ พากันใช้พัดหรือผ้าเช็ดหน้ายกขึ้นปิดปาก เพื่อบังรอยยิ้มและเสียงหัวเราะ ท่าทางชวนหัวยิ่งนัก ทำให้หลิวเจ้าอี้ยิ่งเดือดดาล ดูท่าอยู่ในจวน คงไม่เคร่งครัดมารยาท จนเจ้าไม่รู้จักอาวุโสสูงต่ำเสียแล้ว หรือเจ้าเห็นว่าเราอายุห่างกันไม่กี่เดือน ก็คิดว่าข้าเป็นเพื่อนเล่นของเจ้าไปเสีย ท่านพี่ น้องสาวไม่ได้คิดเช่นนั้น หลิวเจ้าอี้เตรียมจะบีบน้ำตา เรียกความสงสารจากผู้คน แต่หลิวเจ้าเว่ยกลับเอ่ยเสียงเศร้าออกมาก่อน เสียดายจริงๆ ที่มารดาของข้าสิ้นบุญไปนานแล้ว ไม่เช่นนั้นวันนี้คงไม่มีใครกล้าเสียมารยาทกับข้าเช่นนี้แน่ เพียงแค่ต้องออกจากจวนไปอยู่ใกล้ ก็ให้อดทนมากแล้ว แม้แต่น้องสาวตนเองยังคิดจะขึ้นมาขี่บนหัว ให้ข้านึกน้อยใจมารดาที่สิ้นใจไวเหลือเกินจริงๆ ราวกับนางสาดน้ำลงกลางวง คำพูดนี้เห็นได้ชัดว่าเป็นการชี้ถึงเรื่องภายในจวนสกุลหลิว เหตุที่หลิวเจ้าเว่ยต้องระเหตุไปอยู่ไกลถึงจิ้นหยาง คงไม่ใช่เพียงแค่นางลบหลู่มารดาเลี้ยงเสียแล้ว ไม่แน่อาจจะเป็นแผนการของฮูหยินคนใหม่กับบุตรสาวเพื่อกำจัดลูกเลี้ยงที่ขวางหูขวางตา อีกอย่างเดิมที่หลิวเจ้าเว่ยนับเป็นบุตรสาวภรรยาเอก ในขณะที่หลิวเจ้าอี้เป็นบุตรอนุ ลำดับสูงต่ำชัดเจน จะให้นางสนิทใจกัน ย่อมเป็นไปได้ยากแน่ แม้ยามนี้หลิวเจ้าอี้ได้เลื่อนฐานะ แต่แรกเริ่มมา วัยเด็กของนางก็เป็นแค่บุตรีในเรือนหลังผู้หนึ่งเท่านั้น ในใจผู้คนต่างคาดเดาไปต่างๆนานา คิดถึงบุตรอนุกับอีเหนียงที่เจ้าเล่ห์คิดช่วงชิงตำแหน่งฮูหยินและตั้งตัวเป็นใหญ่ในบ้าน เรื่องเช่นนี้ใช่ว่าไม่เคยมี สตรีบางบ้านเองก็มีแม่เลี้ยงร้ายกาจ เมื่อได้ยินคำพูดเจ้าเว่ยก็ให้นึกกระจ่างขึ้นมา และเห็นใจนางเพิ่มหลายส่วน ท่านพูดจาเช่นนี้ได้อย่างไร หลิวเจ้าอี้เห็นว่าเรื่องราวลุกลามไปไกลกว่าการกลั่นแกล้งกันเสียแล้ว เช่นนี้คนที่ฟังอยู่จะไม่คิดว่ากล่าวหามารดาของนางเป็นแม่เลี้ยงใจยักษ์หรือ แม่ของข้าดูแลพี่ใหญ่อย่างดีมาตลอด ด้วยรู้ว่าพี่ใหญ่เสียมารดาตั้งแต่ยังเล็ก ท่านกล่าวเช่นนี้คนจะเข้าใจผิดมารดาข้าได้ งั้นหรือ เจ้าเว่ยเลิกคิ้ว สีหน้าไม่ยินดียินร้ายกับคำแก้ต่างของหลิวเจ้าอี้ และไม่คิดจะแก้ตัวแทนเจินหุยเหมย นานมาแล้ว หลังจากนางถูกโบย และเพิ่งออกจากคุก หลิวเจ้าเว่ยถูกบิดาขังเอาไว้ในเรือนหลัง ตอนนั้นนางกระจ่างชัดขึ้นมา ถึงกับดักของหลิวเจ้าอี้และอันอ๋อง นางคิดว่าแม้จะไม่มีใจผูกกัน แต่เจินหุยเหมยเป็นคนดี จึงเล่าทุกอย่างให้นางฟัง หวังให้แม่เลี้ยงเป็นคนช่วยคืนความยุติธรรมให้แก่นาง แต่ในคราบผู้มีจิตใจสูงส่ง มารดาเลี้ยงที่กล่าวปลอบประโลมให้ความหวังนาง ทั้งยังรับปากเป็นอย่างดีนั้น สุดท้ายเจินหุยเหมยก็เลือกหลิวเจ้าอี้ แม้จะรู้แก่ใจว่าบุตรสาวตัวเองโฉดชั่วเพียงใด ก็ยังช่วยนางปกปิด นางหลับหูหลับตาปกป้องบุตรสาว และยังเป็นคนร่วมมือในแผนการของอันอ๋อง จนสุดท้ายหลิวเจ้าเว่ยถูกขับออกจากถงเยี่ยน ดูแลอย่างดีงั้นหรือ คนที่ดับความหวังสุดท้ายที่จะคืนความบริสุทธิ์ให้นาง ไม่ใช่เจินหุยเหมยหรอกหรือ หากเช่นนั้นเรียกว่าการดูแลอย่างดี หลิวเจ้าเว่ยยอมตายอีกรอบดีกว่า จะทนเสแสร้งชื่นชมกับคนแบบนี้ หลิวเจ้าอี้เห็นว่าหลิวเจ้าเว่ยไม่คิดจะรักษาหน้าให้สกุลหลิว และมารดาของนางก็ให้โกรธยิ่งนัก ทำให้ทุกท่านหมดสนุกเสียแล้ว ข้าออกไปเดินเล่นดีกว่า เจ้าเว่ยขอลาท่านทั้งหลายตรงนี้ หลิวเจ้าเว่ยชิงลุกขึ้น แล้วค้อมกายลาผู้คนในลาน ไม่ได้สนใจหลิวเจ้าอี้ ที่ตัวสั่นคล้ายจะกรีดออกมา หากที่นั่นไม่มีคนอื่นอยู่ คุณหนู พูดแบบนั้นจะดีหรือเจ้าคะ อาเจินอดนึกกังวลไม่ได้ กลัวหลิวเฉียนทราบเรื่องจะยิ่งโกรธคุณหนูของนาง มีอะไรไม่ดี ข้ากับพวกนางควรขีดเส้นแบ่งกันให้ชัดเสียแต่เนิ่นๆ เพราะวันหน้าหากมีเรื่องอันใดเกิดขึ้น คนจะได้ไม่ลากเราเข้าไปร่วมด้วย มีเรื่องเกิดขึ้นหรือเจ้าคะ อืม อาเจินมองสีหน้าของหลิวเจ้าเว่ยแล้วคิดว่าคุณหนูคงมีแผนอยู่แล้ว ก็สงบใจลง เดินตามหลังนางไปเงียบๆ คิดถึงอาหนิงกับมี่ฝู หลังจากกลับจิ้นหยาง เจ้าต้องช่วยสอนอาหนิงให้เคร่งครัดเสียหน่อย วันหน้าข้าจะพานางกลับถงเยี่ยนด้วย เจ้าค่ะคุณหนู อาเจินจำไว้ คืนวันผันเปลี่ยนรวดเร็ว อีกไม่นานเราจะได้ออกจากที่นี่กันแล้ว เอ๋ เพราะเหตุใดกันเจ้าคะ เช่นนั้นจะไม่เร็วกว่ากำหนดการหรอกหรือ เรื่องนั้น พี่สาว เสียงเด็กร้องเรียกขัดขึ้นมา เจ้าเว่ยหันไปมอง ก็เห็นองค์ชายเก้าในชุดฉลองพระองค์เต็มยศ วิ่งเข้ามาหา พี่สาว ท่านจริงๆด้วย ถวายบังคมเพคะองค์ชาย นางยอบกายคำนับเด็กชายทีหนึ่ง พี่สาว ข้าคิดถึงท่าน เด็กชายยิ้มกว้างเอ่ยออกมาอย่างจริงใจ นี่องค์ชายกำลังจะไปไหนเพคะ ข้าเพียงเบื่อหน่ายจึงออกมาวิ่งเล่นเท่านั้น เช่นนั้นองค์ชายเดินเล่นกับหม่อมฉันดีหรือไม่ เจ้าเว่ยเอ่ยชวน ซึ่งอู่เหวินป๋อก็รีบพยักหน้ารับทันที อาเจินมองหลิวเจ้าเว่ยจับมือองค์ชายเก้าเดินนำไปเงียบๆ แม้เรื่องที่ตลาด นางถามคุณหนูแล้ว คุณหนูบอกว่าทำไปเพื่อสร้างชื่อ เพราะตั้งแต่มาอยู่ที่นี่ การสร้างกุศลไหว้พระทำบุญต้องงดเว้น ทำให้ผู้คนไม่อาจได้เห็นความใจบุญของนาง แต่เท่าที่นางเห็นตรงหน้านี้ คงไม่ใช่คุณหนูหวังใช้องค์ชายเก้าเป็นเบี้ยอย่างเดียว อย่างน้อยที่สุด สีหน้าของหลิวเจ้าเว่ยก็ดูอ่อนโยนลงหลายส่วน ยามอยู่กับองค์ชายน้อย
ปลดล็อกตอนต่อไป ฟังต่อทันทีไม่ต้องรอ สมัครสมาชิกพรีเมียม ทำตามคลิปนี้ได้เลย
หากยังไม่สะดวกสามารถสนับสนุนด้วยการกดไลค์ กดติดตาม และคอมเมนต์ให้กำลังใจเด็กหญิงนิยายแทนได้นะคะ